สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 9 กันยายน ปี 2023 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หรือเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 ปารากวัยเสมอกับเปรู 0-0 โคลอมเบียเอาชนะเวเนซุเอลา 1-0 และอาร์เจนตินาก็เอาชนะเอกวาดอร์ไป 1-0 นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูโร 2024 กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบคัดเลือกนัดที่ 5 จอร์เจียแพ้กับสเปนไป 1-7 ลักเซมเบิร์กเอาชนะไอซ์แลนด์ 3-1 ไซปรัสแพ้กับสกอตแลนด์ 0-3 บอสเนียเอาชนะลิกเตนสไตน์ 2-1 ตุรกีเสมอกับอาร์เมเนีย 1-1 โครเอเชียถล่มเอาชนะลัตเวีย 5-0 และสโลวาเกียก็แพ้กับโปรตุเกสไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A ที่ 1 ก็เป็นสกอตแลนด์มีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นสเปนมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 3 เป็นนอร์เวย์มีอยู่ 4 คะแนน ที่ 4 เป็นจอร์เจียมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 5 เป็นไซปรัสก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม D ที่ 1 เป็นตุรกีมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 2 เป็นโครเอเชียมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 3 เป็นอาร์เมเนียมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 4 เป็นเวลส์มีอยู่ 4 คะแนน และที่ 5 เป็นลัตเวียก็ยังไม่มีคะแนน และกลุ่ม J ที่ 1 เป็นโปรตุเกสมีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นสโลวาเกียมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 3 เป็นลักเซมเบิร์กมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 4 เป็นบอสเนียมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 5 เป็นไอซ์แลนด์มีอยู่ 3 คะแนน และที่ 6 เป็นลิกเตนสไตน์ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูโร U21 กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบคัดเลือก ลัตเวียเสมอกับอิตาลี 0-0 อาร์เมเนียแพ้กับแอลเบเนีย 1-2 สวีเดนแพ้กับมาซิโดเนียเหนือ 0-1 โปรตุเกสเอาชนะอันดอร่า 3-0 ฮอลแลนด์เอาชนะมอลโดวา 3-0 โปแลนด์เอาชนะโคโซโว 3-0 ไอร์แลนด์เอาชนะตุรกี 3-2 และมอลตาก็แพ้กับสเปนไป 0-6 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A ที่ 1 เป็นลัตเวียมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 2 เป็นนอร์เวย์มีอยู่ 3 คะแนน ที่ 3 เป็นไอร์แลนด์มีอยู่ 3 คะแนน และที่ 4 เป็นอิตาลีก็มีอยู่ 1 คะแนน กลุ่ม B ที่ 1 เป็นสเปนมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 2 เป็นฮังการีมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 3 เป็นเบลเยียมก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม C ที่ 1 เป็นเนเธอร์แลนด์มีอยู่ 3 คะแนน ที่ 2 เป็นนอร์ทมาซิโดเนียมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 3 เป็นจอร์เจียก็มีอยู่ 3 คะแนน กลุ่ม D ที่ 1 เป็นโปแลนด์มีอยู่ 3 คะแนน ที่ 2 เป็นโคโซโวมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 3 เป็นบัลแกเรียก็มีอยู่ 1 คะแนน กลุ่ม E ที่ 1 ก็เป็นแอลเบเนียมีอยู่ 3 คะแนน กลุ่ม F ที่ 1 เป็นลักเซมเบิร์กมีอยู่ 3 คะแนน กลุ่ม G ที่ 1 เป็นหมู่เกาะแฟโรมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 2 เป็นโปรตุเกสมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 3 เป็นเบลารุสก็มีอยู่ 3 คะแนน กลุ่ม H ที่ 1 เป็นสโลวาเกียมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 2 เป็นออสเตรียมีอยู่ 1 คะแนน และที่ 3 เป็นไซปรัสก็มีอยู่ 1 คะแนน และกลุ่ม I ที่ 1 เป็นเดนมาร์กมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 2 เป็นเวลส์ก็มีอยู่ 1 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลแอฟริกาเนชั่นคัพกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบคัดเลือกนัดที่ 6 อียิปต์เอาชนะเอธิโอเปีย 1-0 บูกินาฟาโซเสมอกับเอสวาตินี 0-0 และมาลีก็ถล่มเอาชนะซูดานใต้ไป 4-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม B ที่ 1 ก็เป็นบูกินาฟาโซมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 2 เป็นหมู่เกาะเคปเวิร์ดมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 3 เป็นโตโกมีอยู่ 5 คะแนน และที่ 4 เป็นเอสวาตินีก็มีอยู่ 3 คะแนน กลุ่ม D ที่ 1 เป็นอียิปต์มีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นกินีมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นมาลาวีมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 4 เป็นเอธิโอเปียก็มีอยู่ 4 คะแนน และกลุ่ม G ที่ 1 เป็นมาลีมีอยู่ 15 คะแนน ที่ 2 เป็นแกมเบียมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นคองโกมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 4 เป็นซูดานใต้ก็มีอยู่ 3 คะแนนนะครับ และเราไปปิดท้ายที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา เมียนมาเสมอกับเนปาล 0-0 ไต้หวันเสมอกับฟิลิปปินส์ 1-1 สิงคโปร์แพ้กับทาจิกิสถาน 0-2 อินโดนีเซียเอาชนะเติร์กเมนิสถาน 2-0 และซาอุดิอาระเบียก็แพ้กับคอสตาริกาไป 1-3 นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ